การสื่อสาร ที่ดีครับ คู่รักเนี่ยต้องอธิบายงี้คนสองคนนี้มันอยู่ด้วยกันครับ พอเวลาคนสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย มันไม่ใช่มีแต่เรื่องเซ็กครับแต่คนสองคนมันต้องปฏิสัมพันธ์กันครับพอคนสองคนต้องปฏิสัมพันธ์กันผ่านเลยครับผ่านการพูดคุยครับถ้าวันนี้ การสื่อสารแย่ครับ ฉันเป็นคนพูดตรงๆก็ทำไมก็ฉันเป็นคนพูดตรงๆก็ฉันจะต้องพูดแบบนี้ก็มันคือความจริงการสื่อสารที่ไร้ประสิทธิภาพครับเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะแปรผันตรงตาม ความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์ก็จะไร้ประสิทธิภาพครับ เพราะงั้นเนี่ยจงจำไว้ว่ากฎของความสัมพันธ์คือการสื่อสารที่ดีแปรผันตรงกับความรักความสัมพันธ์คือมันไปคู่กันครับ มันแปรผันตรงครับ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจะไม่มีปัญหาครับถ้าเราเรียนรู้วิธีการพูดครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า500ประโยคพูดให้แฟนคลั่งรักครับราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ 4,900 บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับเพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับเฉพาะคลิปนี้นะครับจาก 4,900 ครูคมให้โปรอยู่ที่ 990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับส่งไปที่ LINE แอดนะครับ